ช่วยตัวเองครั้งแรกตอนปหนึ่งกับเครื่องนวดผ่านความคิดของเราตอนนั้นให้มันเป็นลงไปตรงนั้นอะ
ว่างว่างมีรายการครั้งแรกคือตอนม หกเลยใช่ผมจำได้ เสียตัวให้เขา ผมก็เลยถามเอ้ยเธอมีปานอ่ะเขาบอกอ๋อไม่ใช่นะเมนมาอ๋อไม่ใช่นะเมนมา
เราชอบให้คนอมเราไหม
หอบ
การอมที่ดีคืออะไร
เรียกไข่
เคยมี Sex แบบไหนที่แปลกที่สุดสำหรับเรา
พูดข้างหูว่ากินข้าวจาน
Hello and welcome to I Can Teach อ่ะนะคะ
ดีดีครับดีครับ เปิดรายการแล้ว
ยินดีต้อนรับอูโน่หลาวทองค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Hello Hello
เนี่ย
ยินดีมานะคะ เคยดูรายการใช่เปล่า
เคยครับเคยดูใน YouTube ครับใช่ครับของ อี พี ของของพี่ตั้ม
อ่าพี่ตั้ม
พี่ตั้มใช่น่าจะล่าล่าสุดเลยเปล่า
อ่าใช่ใช่เพิ่งออกเพิ่งออกไป
ใช่ครับ
วันนี้ตาเราแล้วที่จะมาออกแล้วมาคุยเรื่องนี้
ใช่ครับ
พร้อมแค่ไหน
ครับ รอดูว่าจะรอดหรือจะรอด <laughs> เดี๋ยวรอดู
<laughs> รอดรอดแน่นอนไม่ต้องห่วง
รอดแน่นอน
เราแบบรู้ไหมว่าเราเป็นคนที่มีคนอยากกินเยอะมาก
ไม่รู้ผมว่าปกติไม่รู้ว่าคืออยากกินคืออะไรไม่เห็นมีคนแบบทักมา
ฮะ
ใช่
ไม่มีคน ดี เอ็ม อะไรแปลกๆมาเลยเหรอ มีไหมเอาจริงใน TikTok ในแบบ YouTube ในแบบ
มี มีไหมหรอ
ไอ จี แบบว่าเอ้ยน่ารัก
นานๆนานๆทีของผมอะเพราะว่าแบบผมไปเป็นแนวตลกไงเขาคงไม่ได้แบบเออทักมาเพื่อแบบจะกินขนาดนั้นอะจริงผมก็เลยแบบปล่อยไม่ได้ซีเรียสเลยว่าแบบต้องทักมาแบบส่งรูปช่วยตัวเองไม่ไม่ไม่
ฮะไปดูนะ
ไม่เมื่อก่อนอะมีเมื่อก่อนอะมี
<laughs> มียังไงมียังไง
ก็ส่งแบบช่วยตัวเองมามีนะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทั้งทั้งสองทั้งสอง
แล้วเราทำยังไงกับวิดีโอเหล่านี้
ไม่ตอนแรกผมลองกดดูก่อนแล้วว่าเอ้ยเอ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วคนนี้ก็เลยแบบ ลบไปก่อน
อือหือ
แต่พอถ้ามันมีมาอีกครั้งที่สองคือจะบล็อกแล้ว
เออโอเค
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนถอดถอดเสื้อบ่อยหลังๆมาไม่ค่อยถอดแล้วเป็นอะไร
เราหรือเขา
เราเราถอดเสื้อบ่อย
อ่า
ในในไอจีอะไรเงี้ยเขาจะทักมาในไอจีอย่างเดียว
อือหืออือหือได้ข่าวมาว่าอูโน่เนี่ยช่วยตัวเองครั้งแรกตอนปหนึ่งกับเครื่องนวด
ใช่ พี่เคยเป็นมาแบบไม่มีทำตอนเด็กหรือว่าพี่มีทำ
<laughs> มันก็มีวันที่พี่ก็ไม่มีอะไรทำเหมือนกันเออใช่ใช่จริงจริงมันมีวันที่เราเบื่อเออ
<laughs> เนี่ย อ๋อเหรอ มีไหม ใช่ผมไม่มีทำ ผมไม่มีทำผมก็เลยแบบเออ หาอะไรทำตอนนั้นช่วงปิดเทอมเครื่องนวดแม่ตอนแรกมันนวดคอเอ้ยมันสั่นๆเนี่ยแล้วเราก็ไป ลงข้างล่างไงสั่นไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วเหมือนแบบพอเรารู้ว่ามันเสร็จแล้วเราก็ปุ๊บอย่างเงี้ยเออมันรู้ตั้งแต่มันไม่มีน้ำ
คืออะไรผ่านผ่านความคิดของเราตอนนั้นให้มันเป็นลงไปตรงนั้นอะ
ว่างว่าง <laughs> แต่ก็คือว่าคือแบบเอ้ยสั่นตรงนี้เสร็จเอ้ยเราเบื่อสั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ได้
ตรงนี้รู้สึกดีก็เลยปล่อยไว้
ใช่ ใช่แล้วก็เลยช่วงนั้นก็บ่อย
ก็คือเครื่องนวดแม่นี่แม่เอากลับมานวดคอไหมคะ
<laughs> มีก็มีนวดหลังของย่าก็มีเครื่องนวดอะไรเงี้ยแต่แต่ย่าดูอยู่แล้ว <laughs> แต่เนี่ยย่าดูอยู่แล้ว
แล้วแล้วเรามี Sex ครั้งแรกเมื่อไหร่อะ
<laughs> ไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเป็นเพื่อนพี่ผมตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
อือหือ
แล้วก็รู้จักเอ่อพอมาตอนประมาณมหาลัยเขาอยู่มหาลัยเขาอยู่ประมาณปีสามปีสี่เนี่ยแต่ผมอยู่มหกผมก็อยากมีแฟนเป็นแบบเป็นรุ่นพี่อย่างเงี้ยมันเท่เลย
อือหือ ทำไมต้องเป็นรุ่นพี่มันเท่เอามันเท่
มีรายการครั้งแรกคือตอนมหกเลยใช่ผมจำได้ เสียตัวให้เขา ใช่แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาแบบเขาเขาเหมือนแกล้งร้องอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเขาแกล้งร้องหรือเปล่า
อ้าวทำไมรู้สึกว่าแกล้งร้องอ่ะมันมันดังไปมันไม่ธรรมชาติหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่เขาจะแกล้งเราหรือมันเป็น feel ไหน
ปกติมันต้องฟิตไงครับเข้าใจป่ะพี่แต่นั้นมันมันก็ไม่ได้ฟิตมากมันก็หลวมๆผมว่าเฮ้ยนี่แกล้งร้องหมดในในใจผมคิดว่าแกล้งร้องแล้วผมว่า
อืม
เออก็ก็ก็คงก็คงแกล้งร้องแหละเออผมก็เลยแบบ พอครั้งที่สองมาก็เริ่มเริ่มเป็นงานขึ้นผมอะเออเหมือน
ออกกับคนเดิม
ก็คนเดิมใช่เหมือนดูทฤษฎีเยอะตอนนั้นแล้วพอลงไปปฏิบัติก็
อืม
ก็ไม่รู้ไงพี่ก็จะว่าเหมือนแบบ มันมันมันไม่ได้แบบฟิตขนาดนั้นนะเออผมก็เลยเออก็ช่างมันใช่
แล้วอยากถามว่าเราเนี่ยทำตอนเรามี Sex อะเราทำเหมือนที่เราดูในหนังโป๊มาไหมเพราะหนังโป๊มันจะมี step ของมันใช่ปะ
มั่วเลยมั่วแบบว่า <laughs> อยู่ดีก็จุ๊บบางทีก็แบบ เออ ถอดเสื้อเลยอย่างเงี้ยหรือแล้วแต่บางทีก็มันจะมีทริคก็คือการแบบบอดเสื้อในมือเดียวเนี่ยเออตอนนั้นมันจะแบบใช่ใช่ใช่มันจะมีทริคของมันตอนนั้นอะใช่สำหรับผมอะ
แล้วเราสามารถถอดกางเกงในโดยใช้ปากอย่างเดียวได้ไหม
ไม่เคยทำ
เห็นไหมต้องไปซ้อมอันนี้เพราะตอนนี้ปลดเสื้อในได้แล้วก็ต้องไปซ้อมปากถอดกางเกงใน
อ๋อเหรอ พลาดละ ใช้ตีนอย่างเดียวผมอะใช่ ใช้ตีนทอด
ตีของเราใครถอดของเขาหรือของเรา
ของเขา <laughs> ไม่แต่ข้างๆเกี่ยวข้างๆ
ของอูโน่เนี่ยแฟนแต่ละคนเนี่ยมีแต่เรื่องพีคๆมีเรื่องพีคๆยังไงบ้างแฟนแต่ละคน
น่าจะแฟนคนที่ประมาณสามประมาณน่าจะประมาณสาม
อือฮึ
คนที่แบบเหมือนเราจริงจังกับเขามากๆเพราะว่าเราแบบไม่ได้มีความรักมานานเนี่ยก็ไม่มีอะไรกันประมาณสี่เดือนผมว่าปฏิญาณตนว่าต้องมีอะไรกันหลังจากสี่เดือนเพราะว่า
อ๋อหมายว่าเราชอบเขาเราอยากคบเขานานๆเราเลยไม่อยากไปเน้นตรงมุ่งไปตรงที่
อยากคบไปนาน ใช่
Sex เราเลยสี่เดือนเลยจะไม่มีอะไรกันจะรักกันก่อน
เออ ใช่
อ่ะ
ครบสี่เดือนแล้ว
อืม
พอมาวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
<laughs> กูชอบที่กูได้ detail ทุกอย่างเลย
คือสิบห้าตอนตอนมืดมีอะไรกันแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นปกติ
ครั้งแรกเปล่าสำหรับเราสองคนเพราะเราปฏิญาณตนไม่มีอะไร
ใช่ครั้งแรกครั้งแรกใช่แล้วเหมือนแบบพอวันที่สิบหกกุมภาก็ เออมีการตอนเช้าเหมือนแบบผมก็ ก็ตื่นเช้ามาสลึมสลือผมก็ไม่ค่อยรู้หาเหวอะไรผมก็จุ๊บเสร็จปุ๊บเออนู่นนี่นั่นข้างบนเสร็จปุ๊บแล้วไปลงไปข้างล่างพอตอนลงไปข้างล่างก็
ลงไปข้างล่างเหมือนว่าหน้าเราเราไปเรียนให้เขาโอเค
นะ ใช่เราเราไปเรียกเขาเหมือนแบบเรียนๆอยู่สักพักผมก็ไม่ได้แบบลืมตาขนาดนั้นผมก็หันไปเห็นตรงข้างๆเขามันเหมือนแบบมีเหมือนเป็น ดำๆแดงๆผมคิดว่าเขามีปานเหรอเพิ่งเพิ่งสังเกตนะผมก็เลยถามเอ้ยเธอมีปานเหรอเขาบอกอ๋อไม่ใช่นะเมนมาอ๋อไม่ใช่นะเมนมาคือแล้วผมก็กำลังเรียผมว่า เออ
แปลว่าเราเคยได้ทดลองประจำเดือน
จำรสชาติไม่ได้ตอนนั้น
แต่มันเข้าไปในปากแล้วเราเคยได้ กินเลือดพูดง่ายๆ
เออ
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรกันจนกว่าเขาหายหรือว่าก็มีอยู่ดีผ่าไฟแดงหรือเปล่า
ก็ไม่มีพออีกห้าวันก็เลิกกันครับ ใช่ยี่สิบกุมภาผมจำได้แม่นเลย ยี่สิบเอ็ดกุมภาผมยังเสียใจอยู่เลย ผมจำได้
ใช่ยี่สิบคุณมาควรควรจะเสียใจอยู่เพราะว่ามันเพิ่งเลิกกันวันเดียวเราเราเราเสียใจแค่ไหนแบบเราร้องไห้ไหมเราเขียนไปบอกเขาไหมว่าเอ้ยกลับมาคบกันอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากนะผมเยอะมากตามไปง้อเพื่อจะง้อก็มีกอดเข่าอย่างเงี้ยกอดเข่าเขา
กอดเขาร้องไห้แบบกลับมาคบกันเลยไหม
อืมจริงเลยนะตอนนั้นตอนนั้นนะผมก็แบบ
โอ้ แล้วแล้วเขาไม่
เขาก็ไม่เขาก็ใจแข็งคือเดินร้องไห้มาเรื่อยๆตั้งแต่ออกจากหอเขามา
อืม
เดินเรื่อยๆมาปุ๊บพอเจอของปุ๊บผมก็เกาะราวเหล็กแบบเฮียหรือว่าเราจะโดดดีวะตอนนั้นจะโดดแหละผมว่าแบบ
จะโดดไปว่ายน้ำเหรอ
จะไม่จะโดดฆ่าตัวตายตอนนั้นผมก็คิดแบบ
โอ้ย
เออจะจะโดดฆ่าตัวตายผมก็เลยแบบ
ขอโทษทีขอโทษที
เออแต่ผมจะโดดฆ่าตัวตายผมก็คิดว่าเฮ้ย เฮียรถจะหมดผมก็เลยวิ่งขึ้นไปขึ้นรถตู้ตอนนั้น ก็เลยไม่ตายก็เลยรอดเนี่ยถ้าไม่ได้รถตู้ก็ตายแล้ว แต่ผมขึ้นขึ้นไปร้องไห้บนรถตู้ต่อนะ ใช่ ผมก็มาร้องไห้ที่ห้องต่อ
โอ้ยเนาะโอ้ยพอหนุ่มเนาะก็ข้างรักตอนนั้นก็ถูกเลิกกับแฟน
ใช่ ใช่ กำลังร้องไห้ร้องไห้อยู่คือนอนร้องไห้แบบกับพื้นเลยอะแบบนอนร้องไห้ที่ห้องต่อพี่เปิดมาดูอีกปุ๊บทำเป็นเหี้ยเนี่ยตอนนั้นแบบเขาก็งงผมนอนแล้วผมก็ร้องไห้อะเปล่าเปล่าแล้วผมก็ร้องไห้ในห้องน้ำต่อใช่จะเป็นแบบจะร้องจะร้องก็มีคนมาเบรก <laughs> มีคนมาเบรก
แม่งคนนี่มันจริงๆเลยเนาะจะร้องแบบแบบอิสระในการร้องก็ร้องไม่ได้
ใช่
Fun fact. ผ่าไฟแดง เป็นคำพูดที่ติดปากคนทั่วไป มักใช้เรียกแทนการมี Sex ในระหว่างที่ผู้หญิงมีประจำเดือน ซึ่งการมี Sex ในช่วงมีประจำเดือนก็มีข้อดีอยู่ด้วย คืออาจจะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เพราะร่างกายของผู้หญิงจะหลั่งสารเอนโดรฟินเมื่อถึงจุดสุดยอด ซึ่งเป็นฮอร์โมนความสุขที่จะช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือน แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียอยู่ด้วย เพราะในช่วงที่มีประจำเดือน ภูมิคุ้มกันของผู้หญิงจะลดลง และเป็นช่วงที่ปากมดลูกของผู้หญิงเปิดออกเพื่อระบายเลือด จึงทำให้ติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่ายกว่าปกติ
แล้วตอนนี้ยังมีความคลั่งรักอยู่หรือเปล่าหรือว่าด้วยความที่ประสบการณ์ของเรามันทำให้เราแบบให้ใจคนอื่นไปแบบไม่เร็วเท่าเดิมแต่แต่ก่อนที่เราไปนั่งร้องไห้จะแบบโดดคลองบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบ ก็ พี่ถามว่าไงนะ <laughs> ไปดิ
จริงนะพอน้องดังออกมาพี่งงอ่ะ กูถามอะไรกูก็งงเลยอะไรเงี้ย ฉันถามคำถามง่ายๆสั้นๆนะไปเราจะได้ไปกันด้วยกัน
อืมพี่ถามมันสั้นอะ
เออชอบเออก็ได้เลยเข้าใจเลย
พี่ <laughs> ผม
เราชอบเลียไหม
ถ้าแฟนได้อะ <laughs> ถ้าแฟน
ถ้าเกิดไม่ใช่แฟนจะเลียไหม
ไม่ผมผมผมไม่ค่อยเลีย
เราชอบให้คนอมเราไหม
ชอบ
การอมที่ดีคืออะไร
เลียไข่
อันนั้นคือเป็นจุดเสียวเราเลย
ใช่ผู้ชายเขาหลายคนไม่รู้นะ
ผู้หญิงอ่ะเขาไม่รู้หรือเปล่า
เออ ไอ้แต่เออ ไม่หมายหมายถึงว่าผู้ชายหลายคนไม่รู้ว่าเอ้ย
เรียกไข่มันดี
เออเรียกเรียกไข่มันเสี่ยวนะผู้ชายหลายคนไม่รู้ผมหมายถึงอย่างงี้
เราเก่งเลียไหม
ไม่ไม่ค่อย
คิดว่าไซส์สำคัญไหมไซส์ของผู้ชายสำคัญ
สำสำคัญนะผมว่า
เราพอบอกได้ไหมว่าไซส์ของเราประมาณเท่าไหร่
ห้าสี่ครับประมาณห้าสี่
อยากมีอะไรที่อยากลองเกี่ยวกับ Sex ไหม
เอาพวกเทียนลนมั้งพี่
หุยทำไมเพราะเราเป็นหนังโป๊มาหรอ
อยากเปลี่ยน feel มั้งเราแบบเทียนลนหรือว่าเอาพวกโซ่ฝ้ายเนี่ย โอ้ เนี่ย
เคยมี Sex แบบไหนที่แปลกที่สุดสำหรับเรา
พูดข้างหูว่ากินข้าวจ้า กินข้าวจ้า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  <laughs> ผมผมพูดข้างหูเขา ก็เลยเป็นวลีของผมกินข้าวจ้า ใช่เป็นวลีของผมใช่มีแต่คนเรียกผมกินข้าวจ้า
จริงเหรอ คนรู้เปล่าว่ามาจากตอนที่เราเอา
ไม่รู้เพิ่งรู้รายการแรก
นี่รายการแรกคือที่เราได้ยินเขาว่ากินข้าวยังไงกินข้าวยังจ้าเพราะเขาเอากับผู้หญิงแล้วเขาก็กระซิบข้างหูและผู้หญิงมีการตอบสนองยังไง
ขำ ขำ บอกกูหมดอารมณ์พอดี <laughs> ใช่เพราะว่าผมอยากลองฉีกอ่ะบางคนเอ้ยเสียวเสียวผมว่า ลองพูดฉีกดูแบบ เฮ้ยถ้าลองพูดคำนี้อ่ะกินข้าวจ้ากินข้าวจ้าโอ้โห
แต่ก็เสร็จ
ก็เสร็จแล้วผมก็เลิกพูดคำว่ากินข้าวจ้า
โอเคดีดีเราชอบมี Sex บนเตียงอย่างเดียวไหมหรือที่อื่นด้วย
ไม่รู้อ่ะผมก็ไปเรื่อยอ่ะ
ไปเรื่อยมีที่ไหนบ้างอ่ะพื้นอย่างนี้เคยมีไหม
มีพอ
พื้นเสร็จบนเตียงบนเตียงเสร็จไประเบียงระเบียงปุ๊บ
ไปเรื่อยอ่ะผมอ่ะ
อ่าโอเคได้เราเคยอยู่นานสุดกี่นาทีจำได้ปะ
ใช่ ครึ่งชั่วโมงอ่ะผมหงุดหงิดมากวันนั้น
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เมามั้ง
ชอบแบบไม่นานเกินเนาะแบบพอดีพอดีอะป่ะ
<laughs> เจ็ดประมาณเจ็ดผมว่าเลขเจ็ดโอเค
เลขเจ็ดสวยเจ็ดแปดสวย
เจ็ดแปดสวยถ้าเก้าไม่ได้ละเกินนาทีนึง
เออเนาะ
ไม่โอเคละ
เคยมีผู้หญิงแบบบ่นกับเราไหมว่าเร็วไป
มีมี ผมแย่ไปห้าทีแตกจึบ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 แตก โคตรอายเลยวันเนี้ยทุกวันนี้ผมยังอายอยู่เลย
เอาจริงๆมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นได้
แต่เขางงฮะเสร็จแล้วเหรอใช่ โห
เห็นว่าไม่เคยมี one night stand
เคยไหม
พี่หรือหนูหรืออะไร
<laughs> ผมเคยไหม
เคยเปล่า
อ๋อมีมีมีช่วงนี้ผมเล่นแบบแอปแอปหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
แอปสีชมพูน่าจะรู้กัน นานแล้วที่ ฮะ
คุณคือแอปสีแดงด้วยอย่างแรกนะมันไม่ใช่ชมพู
น่าจะครั้งแรกคนนั้นวันนั้นแซนครั้งแรกแบบ
อืม
เจอแล้วแบบขึ้นไปใส่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วดันไปหลงรักอีกโอ้โห
ต้องเป็นผู้หญิงแบบไหนที่เราตกหลุมรัก
แค่พูดครับแบบบอใบไม้สองตัวโอเคแล้ว
ฮะ
พูดครับแบบคอควายไม่โทรสระอาบอใบไม้
มีสิทธิ์ที่เราจะตกหลุมรักเขาแล้วถ้าเกิดพูดน่ารักแบบนี้
ถ้าเดทแรกอะเดทแรกพูดครับเนี่ยโอ้โหแต่แต่ผมจะไม่บอกเขานะว่าแบบผมชอบเขาแต่ผมแบบในใจมันแบบติ๊กเวลาคนนี้มันโอเค
Green flag ชอบพูดครับโอเคมีแบบไหนผู้หญิงแบบไหนที่เราไม่ชอบที่เราไม่อยากเอาด้วยซ้ำไหม
ใช่ พูดครับ น่าจะเวียงเวียงอะผมว่าเวียงเวียงเวียงเกินไปอะ
อืม อืม
เฮ้ยร้อนว่ะเฮ้ยนู่นนี่นะผมว่าแบบ
อืม
ไม่เอา
อืม
ใช่เนี่ย
ในการมี Sex ถ้า Sex ไหนที่ถือว่ายากสำหรับเรา
โยนขึ้นไปอะแบบฟุบ ฟุ่มเนี่ยนั่นพี่เกียวเลยอันนี้ยาก
พี่ก็ ยากเออยาก
กลัวหักเลยผมประเด็นอะ
อ่ะเคยทำมาทุกท่าหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้อะ
งั้นมาลองกัน Doggy Style มีอยู่แล้ว
ชอบอันเนี้ย
ให้เขานั่งบนหน้าเราเลียเขา
เคย
เราเคยให้เขานอนแล้วเราเอาจูบให้เขาดูดเลย
เคยสลับกัน
เคยมีแบบอุ้มไหม
มีครับ
เรามีแบบเฮลิคอปเตอร์ไหม
หมุนแค่เปลี่ยนท่าเฉยแต่ถ้าหมุนหมุนไปมีอะไรก็ไม่ได้ไหวอันนั้นเหมือนแบบ อารมณ์เราขี่วัวไปอะ <laughs> อันนั้นไม่น่าไหว <laughs> แต่ชอบแบบพวกห้องครัวอะไรเงี้ย
อ่าทำไมอ่ะ
position มันดีน่าจะโอเคดี
อ่ะตรงไหนในห้องครัวเราชอบตรงเคาน์เตอร์เปล่าให้แบบยกเข้าไป
ใช่ ใช่
นี่
เคาน์เตอร์
เรามีความรู้เรื่อง Sex มากน้อยแค่ไหน
ประมาณเก้าสิบแล้วกัน
หุยเยอะอยู่นะคืออยากรู้ว่า you รู้เรื่องเรื่องโรคอะไรอย่างงี้ปะ
พวกโรค เอช ไอ วี อ่ะ
อ่ะถ้าเกิดไม่ใช่โรคนี้ล่ะโรคอื่นรู้จักไหม
รู้แต่ก็มีก็ป้องกันอ่ะผมก็กลัวเสี่ยงเหมือนกัน
แล้วเราเริ่มมีความรู้มากแค่ไหนที่เราเปลี่ยนมาใช้ถุงยางหรืออะไรเงี้ย
ดูว่ามันถุงรั่วไหมเนี่ยผมก็จะเช็คทุกครั้ง
อืม เช็คถุงยางรั่วยังไง
ก็น้ำกรอกไงพี่ แบบว่าไปเปิดน้ำกรอกใส่กรอกเพื่อเช็คว่าเอ้ยรั่วหรือเปล่าสมมติแบบเวลามี
มันมีอีกวิธีหนึ่งมันมีอีกที่หนึ่ง คือ เป่าลมถ้าเกิดยูเป่าอ่ะแล้วมันไม่มีอากาศออกมันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนลูกโป่งแต่ถ้าเกิดเราเป่าอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เต็มสักทีแปลว่ามันมีรูแล้วฉันไม่รู้ว่าพอถ่วงน้ำอ่ะมันจะเอาความมันของมันอ่ะไอตัวไอตัวหล่อลื่นออกไปหรือเปล่าเผื่อพอเรามาพอเราถ่วงน้ำเสร็จเรามาใส่อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ผมถ่วงน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ทิ้งเลยอ่ะพอตอนเสร็จแล้วอ่ะ ผมก็ถอดถุงแล้วผมก็ไปถ่วงน้ำดูว่าถุงรั่วไหมทิ้งถังขยะ
ถ่วงที่หลัง
พี่แต่ว่าถ่วงที่หลัง
อ๋อใช่พี่เข้าใจผิด
พี่ถ่วงที่หลัง
เออพี่พี่นี่ไม่รู้อะไรเลยพี่พี่งงพี่ขอโทษทีพี่ถามน้องหน่อยนะพี่อยากรู้ทำไมน้องถ่วงทีหลังอะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมันขาดขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามาถ่วง
เราต้องรู้ เราต้องรู้ตอนเปลี่ยนพี่ตอนเปลี่ยนท่า ใช่ผมจะดูตลอดเอ้ยรั่วบัวมันจะมี feel นึงอะที่แบบมีอะไรกันเนี่ยเหมือนแบบ มันเสียวเกินไปอะถ้าเสียวเกินไปจะรู้แล้วว่าถุงรั่ว
Fun fact ปัจจุบันผู้คนทั่วโลกมักพบปัญหาท้องทั้งที่ยังไม่พร้อม หรือติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุเหล่านี้มักเกิดจากถุงยางรั่ว ดังนั้นเราจึงมีวิธีสังเกตง่ายๆ ว่าถุงยางของเรารั่วหรือเปล่า เมื่อสวมถุงยางเข้าไปแล้ว จะมีกระเป๋อเล็กๆอยู่ตรงปลาย ถ้าเกิดรั่ว เวลากดกระเป๋อตรงปลาย มันจะยุบตัวและไม่คืนสภาพเดิม แต่ถ้ากดตรงปลายกระเป๋อแล้วคืนสภาพเดิม ก็แสดงว่าใช้ได้ พอเราทดสอบเสร็จแล้ว ควรบีบปลายกระเป๋อเพื่อไล่ลมออก ซึ่งการไล่ลมจะช่วยให้ถุงยางไม่แตกในขณะสอดใส่ค่ะ
มีคำถามเกี่ยวกับ Sex ไหมพี่ตอบได้หมดนะเป็นความรู้อะไรเงี้ยหรือเรามีเราเรารู้เยอะแล้ว
ผมอยากรู้ว่าผู้หญิงเขาชอบให้ให้เลียของเขาไหม
ชอบมาก
จริงเหรอ
ฉันเชื่อว่าหลายคนชอบแต่ไม่กล้าบอกผู้ชายแล้วผู้หญิงบางคนอาจจะอายเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบตรงนั้นของเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแต่ยิ่งเราโชว์เขาว่าเฮ้ยเราชอบของเธอนะเราตั้งใจนะเราจะรู้สึกดี
เดทแรกอะเหรอ
ฮะ
เดทแรกเลยเหรอสมมติแบบเดทแรกแบบเอ้ย
ไม่จำเป็นไม่ไม่ไม่ติช่าติช่าเข้าใจคือคนเราอ่ะการที่เราจะลงไปให้ใครไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะครั้งแรกมันอาจจะรู้สึกแบบว่า
อ๋อเหรอ
อยากจะรู้จักให้ดีกว่านี้ ใช่ป่ะมันเลยไม่อยากเพราะว่ามันมันต้องให้ชอบกว่านี้ก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นคนส่วนมาก
อืม
one night stand อ่ะจะแค่เอากันเฉยๆแล้วเกิดเราเริ่มชอบเขาแล้วเราอยากทำให้กันเนี่ยก็ทำได้ผู้หญิงส่วนมากชอบฉันคิดว่าอย่างนั้นอย่างน้อยๆสมมติเขาไม่ชอบน้องนะแต่น้องถามเขาเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักอ่ะอยากทำให้เราด้วยเธอไม่เห็นแก่ตัวแต่ถ้าเกิดเขาแบบว่าเอ้ยฉันไม่มั่นใจเขาก็จะตอบ
อืม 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 อ่าครับ ครับ
no แต่อย่างน้อยเขารู้แล้วว่าเธอเนี่ยเสียสละเธออยากทำให้ฉันอย่างนี้
อ๋อ แต่ผมเคยเคยมีเคยมีอยู่เรื่องที่แบบผมไปไปนอนบนตักเขา
อืมอืม
แล้วตรงนั้นเขากลิ่นแรงมากผมก็เลยแบบ
เออเออ
ผมก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยกล้า <laughs> ไม่ค่อยกล้า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเลย
ใช่อันนั้นอะ
บางทีเกิดขึ้นได้ไปเดินประเทศไทยร้อนมากใช่ป่ะ
ปกติผมว่า
แล้วแล้วเออแล้วมันมีเหงื่อมันมีกลิ่นเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก่อนมีอะไรกันมันแบบว่าเฮ้ยเราไปอาบน้ำกันไหมเราไปล้างก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม สมมติเขาเขาเขาไม่ไปอะแบบไม่เอา
ก็ก็ไม่เลียอะก็คือเป็นซึ่งไม่ทำอะถ้าเกิดผู้ชายจูเหม็นก็แบบก็ไม่อยากอมเหมือนกันอะเอาจริงก็เลยแบบถ้าเกิดเราไปอาบน้ำหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าคลีนกว่านี้แล้วค่อยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเรื่องความสะอาดอะเนาะถ้าเกิดเราเราไม่ควรจะฝืนตัวเองทำด้วย
ใช่ไหม จริงพี่ใช่ใช่ใช่อันนี้
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบชวนแบบถ้าเกิดเพื่อนไม่เขาเสีย self เหมือนกับสมมติว่าเราไปที่ตักเขารู้สึกเราได้กลิ่นเขาแล้วเราแบบแม่งอยากจะทำให้นะแต่ว่ามันกลิ่นมันไม่โอเคค่ะแทนที่จะบอกว่าเธอไปล้างหน่อยเขาจะเสียความมั่นใจไปอาบน้ำด้วยกันไหมเธออย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอเค
ไปไปอาบน้ำกันอะไรเงี้ยจะได้สบายสบายตัวขอบคุณมากที่มาแชร์เรื่อง Sex กันนะคะ
ครับพี่โอมครับเหมือนกันครับ
อ่ะก่อนก่อนจากกันไปมีอะไรจะฝากไหมช่องทางหรืออะไรเงี้ยยูป๊อปก็ได้อยู่แล้วแต่ฝากนิดหน่อยก็ได้เขาจะได้ไปติดตามอีก
TikTok อูโน่หลาทอง
อ่าขึ้นให้
ครับผมแล้วก็ ไอ จี ครับ ขึ้นให้ตรงนี้
อ่าอ่ามีชื่อไหมพูดมาด้วยเหมือนจะได้
มอนนัฐาครับผม M O Z N A T T H A นะครับผม
จ้ะขอร้องเลยกด subscribe กดไลค์กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะแล้วก็ฝากตามน้องอูโน่ด้วยนะคะ
อ่ะเอาไหมครับฝากตามอ๋อพี่คนติดตามเยอะอยู่แล้วฝากติดตามพี่เขาไปอีกครับ
ขอบคุณมากไม่พูดได้พูดเรื่อยๆเลยขอบคุณมากค่ะเจอกันครั้งหน้าค่ะบาย
ผมครับ ครับ ครับ
สาวๆ เคยเป็นไหมคะ ตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียก แฉะ เลอะอับ ไม่สบายตัวสุดๆ เลยค่ะใช่มีอีกทางเลือกหนึ่งมาแนะนำนะคะ นี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ เป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะ แล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดค่ะ ข้อดีของตัว Flow Days นะคะ ก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งเวลา แถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ เพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะ สามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะ ทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ ไลน์ นะคะ at Flow Days เว็บไซต์ค่ะ my flow days dot com Flow Days live with confidence.
แล้วเราเคยคบแต่ผู้หญิงไทยหรือคบต่างชาติไหม
ชอบแต่ผู้หญิงไทยผมอะใช่ผู้หญิงไทยอย่างเดียว
อ่า
ต่างชาติเหรอ
แบบญี่ปุ่นชอบไหมถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งได้จีบผู้หญิงญี่ปุ่น
ผมต้องไปเรียนก่อน
เรียนอะไร
เรียนภาษาญี่ปุ่น
อ่าโอเค
ที่นี่อ๋อ นี่มันตรงอย่างอ่ะ
เออโอเคใช่ใช่แล้วถ้าเกิดพูดภาษาอังกฤษได้อะเราพูดได้เปล่า
ผมพูดได้ไม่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 ค่อยเก่งมากแต่เดี๋ยวจะไปเรียนอยู่เหมือนกัน
พูดได้อะไรบ้าง
มิงกะลาบา
ภาษาอังกฤษ